เอาไปกันเลยไหม
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เชื่อ อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง มันจบแล้วล่ะจงสลายไปให้หมด
เสร็จข้าละ ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
เฮ้ย
เชื่อ
เก้าชิดเก้าชิดหมุน
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง
ได้เวลาปิดฉาก
เชื่อ ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ตายซะ ความโกรธของข้า รับไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
ดี
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
คุณธรรมพิพากษา
มันจบแล้วล่ะจงสลายไปให้หมด
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
จ้าสำเร็จ
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
อย่าเพิ่งยอมแพ้
เก้าชิดเก้าชิดหมุน
อำนาจแห่งแสงจะลงทันการทำลายล้าง
หมุนหมุน
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะ
ได้เวลาเป็นฉัน
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น อย่าเพิ่งยอมแพ้
ตายซะ ความโกรธของข้า รับไปซะ
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
มันจบแล้วล่ะจงสลายไปให้หมด
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
ล้มเหลวอีกแล้ว